หยุดก่อนค่ะ อย่าเพิ่งดาวน์โหลดแอป Atomy Online Shopping Mall จนกว่าจะได้รู้ข้อมูลนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันวาสนาชิมนาโลหรือว่าอาน่านะคะอาน่าก็เป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง แล้วก็อยู่ที่ประเทศอเมริกาค่ะ วันนี้อาน่าจะมาแบ่งปันนะคะ เลือกแพลตฟอร์ม online shopping mall ยังไง ให้ได้เงินคืนหรือให้ได้ cash back เยอะที่สุดในโลก เราไปดูกันเลยค่ะ ในสไลด์นี้นะคะก็เป็นโมเดลธุรกิจ Costco นะคะ ธุรกิจ Costco เป็นห้างค้าส่งเน้นขายของเยอะราคาถูกนะคะ จนมีมูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านคนยอมจ่ายค่าสมาชิกเพื่อที่จะเข้าไปช็อปใน Costco นะคะ Costco เป็นห้างค้าส่งในอเมริกา คล้ายๆกับแมคโครในประเทศไทยนะคะ แต่ก็มีขนาดใหญ่กว่านะคะสำหรับจุดเด่นของ Costco ก็คือขายของราคาถูกนะคะ แต่ก็มีเงื่อนไขคือใครที่เข้าไปซื้อของจะต้องสมัครเป็นสมาชิกเท่านั้นนะคะ ล่าสุดก็มีสมาชิกประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านคนนะคะ มากกว่าคนในประเทศไทยทั้งประเทศเลยนะคะ หนึ่งในนั้นก็เป็นครอบครัวของอาน่านะคะ อาน่าก็เป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านคนนะคะ เวลาเราเข้าไปช้อปปิ้งเนี่ย เราก็จะต้องแสดงบัตรนะคะ เพื่อที่จะช้อปปิ้ง เพื่อที่จะเข้าไปใน Costco นะคะ อาน่ามีเรื่องขำๆจะเล่าให้ฟังนะคะ เพื่อนของอาน่านะคะ เขาก็จะกลับเมืองไทยแล้ว เขาก็จะเขาก็ไปช้อปปิ้งที่ Costco เนาะ แล้วเราก็พากันฝากซื้อของฝากซื้ออะไรใน Costco กันยกใหญ่นะคะ เพื่อนของเราก็ไปช็อปนะคะ พอไปถึงเวลาที่จะจ่ายของ oh my god บัตรหมดอายุค่ะ <laughs> เขาก็เลยไม่ต่อเพราะเขาจะกลับเมืองไทยแล้ว สุดท้ายก็ต้องไปเสียเที่ยวนะคะ ก็คือไม่ได้ก็คือไม่ได้ซื้อของนะคะ ก็คือต้องเอาของกลับไปคืนนะคะ นี่ก็คือปัญหาของการที่จะต้องจ่ายค่าสมาชิกใช่ไหมคะ บางทีเราก็ลืมเนาะ บางทีเราก็ไม่ได้ดูอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น cash back นะคะ หรือว่า reward gift นะคะ ที่อาน่าได้จาก Costco เนาะ ก็คือ Costco เขาก็จะคืนเงินให้ทุก หนึ่งพัน เหรียญนะคะ ก็เป็น สองเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับอาน่าไปช็อปใน Costco นะคะ ประมาณ สามพัน เหรียญนะคะ ก็ได้ หก เหรียญนะคะ กลับคืนมา แต่ว่าเราก็ต้องกลับไปช็อปใน Costco เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ อัดยายขนมยายใช่ไหมคะ <laughs> แล้วถ้าเกิดว่ามันหมดอายุก็คือบางทีเราลืมเนาะ เราไม่รู้เขามีส่งจดหมายมาอย่างเงี้ย ถ้าเราลืมเนี่ยก็เราก็แย่เลยนะคะ แค่นี้เราก็ว่าดีแล้วใช่ไหมคะ ช็อปเยอะแล้วก็ได้เงินคืนเยอะนะคะ แต่ก็ไม่เคยมาดูมาคำนวณเลยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยไปช็อปใน Costco เนี่ยก็จะคุ้มนะคะ ซื้อของทีละเยอะๆนะคะ แล้วโมเดลธุรกิจอีกอันหนึ่งก็คือโมเดลธุรกิจ credit card ใช่ไหมคะ credit card เนี่ยเขาก็จะให้ cash back นะคะ ยิ่งช็อปเยอะยิ่ง cash back แต่ก็คือต้องเสียดอกให้เขาใช่ไหมล่ะ <laughs> ต้องเสียดอกอยู่ที่เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมคะ ยิ่งช็อปเยอะก็ได้ cash back เยอะ แต่ก็เสียดอกเยอะ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ ก็เป็นโมเดลธุรกิจคล้ายๆกันนะคะ Refer Reward แล้วก็ Repeat อย่างเงี้ยนะคะ เหมือน Chase Bank เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าอาน่าใช้บัตรเครดิตไปนะคะ สองหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบแปด เหรียญนะคะอาน่าได้ cash back หนึ่งเปอร์เซ็นต์กลับมานะคะ นี่ก็ก็ว่ายังดีนะคะ เราก็ถือว่าดีนะคะ แต่เราก็ต้องไปเสียดอกให้เขาด้วยอะนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่ดีกว่านี้ล่ะคะ ที่เขาให้ cash back เยอะนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ท่านคิดว่ามันจะดีไหมล่ะ วันนี้อาน่าภูมิใจเสนอนะคะ แพลตฟอร์มออนไลน์ shopping mall อันดับหนึ่งของเกาหลี อันดับสามของโลกนะคะ เป็นแพลตฟอร์มกระจายสินค้าผ่านระบบออนไลน์นะคะ คล้ายๆกับ Amazon Walmart Shopee Lazada อะไรพวกนี้นะคะ มีชื่อว่า Atomy Global Online Business นะคะ เราไม่เสียอะไรเลยนะคะ Zero Cost Zero Risk นะคะ Only Opportunity นะคะ เจ้าของก็คือ สาม ท่านนี้นะคะ เป็นคนเกาหลีนะคะ มีชื่อว่าท่านคิมแทยอนนะคะอาน่าอาจจะพูดอาจจะพูดภาษาไม่ถูกนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ท่านปาร์คฮันกิลนะคะ ท่านชแวซึงกุลนะคะ สามท่านนี้ก็คือเป็น ซี อี โอ เป็นผู้บริหารบริษัท Atomy Platform นะคะ Atomy Platform นะคะ มีแนวคิดหรือมีปรัชญาที่ว่าสินค้าจะต้องเป็นสินค้าที่เป็นสินค้าดีราคาย่อมเยานะคะ ก็คือ absolute quality absolute price นะคะ แนวคิดของเขาก็คือผลิตทีละเยอะๆนะคะ ต้นทุนถึงจะถูกนะคะ โดยใช้แนวคิดเรียกว่า แมค ทีส นะคะ absolute quality absolute price นะคะ ก็คือสินค้าคุณภาพแต่ราคาย่อมเยา เขาทำได้เพราะอะไรคะ ก็เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของโรงงานผลิตสินค้ายักษ์ใหญ่นะคะ Manufacturer นะคะ Kolmar Korea ค่ะ Kolmar Korea คือโรงงานหรือว่า Manufacturer ที่ผลิตสินค้าสกินแคร์ให้กับแบรนด์ดังๆที่ส่งขายในห้างทั่วโลกเนี่ยแหละค่ะ Kolmar Korea ก็เป็นผู้ผลิตให้กับแบรนด์ที่เห็นอยู่ในสไลด์นี้นะคะ คุ้นๆกันไหมคะ แบรนด์ดังๆพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราถึงได้สินค้าดีแต่ราคาต้นทุนนะคะ เพราะเราเป็นเจ้าของ Manufacturer นะคะ เป็นผู้ผลิตเราถึงได้ราคาต้นทุนนะคะ ราคาต้นทุนที่ถูกมากๆนะคะ เดี๋ยวน่าจะพาไปชมวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับบริษัทของเรานะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ธุรกิจที่สร้างกฎระเบียบขึ้นมาอย่างถูกต้อง และรักษาระเบียบนั้นมาโดยตลอดไม่เคยเปลี่ยนแปลง ธุรกิจที่ก้าวไกลไปทั่วโลกด้วยหลักการทำธุรกิจที่ซื่อตรง ธุรกิจที่มีความสุขกับการเติบโตร่วมกัน และการแบ่งปันให้กับคนรอบข้าง เราคืออะโทมี่ อะโทมี่เริ่มก่อตั้งในปี สองพันเก้า และเติบโตอย่างต่อเนื่อง เป็นธุรกิจเครือข่ายระดับโลกที่สามารถพบเห็นได้ทั่วทุกมุมโลก ในปี สองพันยี่สิบสาม อะโทมี่ทำยอดขายทั่วโลกกว่า หกหมื่นหกพัน ล้านบาท รวมสมาชิกทั่วโลกมากถึง สิบหก ล้านคน เป้าหมายอันดับหนึ่งของเรา คือการมุ่งหวังที่จะสร้างความสำเร็จให้ลูกค้ามากกว่าแค่การสร้างความประทับใจ และความพยายามนั้นก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เราเสนอสินค้าคุณภาพดีในราคาที่เหมาะสม และจุดแข็งของอะโทมี่อยู่ที่ระบบการกระจายสินค้า การกระจายสินค้าที่มีคุณภาพชั้นเยี่ยมในราคาย่อมเยา ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บิวตี้ ของใช้ภายในบ้าน อาหารสินค้าแฟชั่น รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้า เรายังคงรักษามาตรฐานมาตั้งแต่วันที่เราเริ่มก่อตั้งมาจนถึงทุกวันนี้ เฮโมฮิมทำยอดขายได้ถึง หกหมื่นหกพัน ล้านบาท และขึ้นเป็นสินค้าขายดีอันดับหนึ่งในหมวดผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นอกจากนี้ยังได้รับสิทธิบัตรจาก ยี่สิบเอ็ด ประเทศ ถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร และเรายังมีสินค้ายอดฮิตอย่าง Absolute Cell Active Skincare ที่ตั้งแต่เปิดตัวก็ทำยอดขายได้มากกว่า สามพัน ล้านบาทในทุกๆปี อีกทั้งยังได้รับการยินยอมด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ โดยได้รับรางวัลพระเจ้าเซจงในวงการเครื่องสำอาง อะโทมี่ยึดหลักการบริหารโดยเน้นผู้บริโภคเป็นศูนย์กลางในทุกๆด้าน ทำให้เราได้รับการรับรองการบริหารที่เป็นมิตรต่อผู้บริโภคถึง สาม ครั้งติดต่อกันเป็นครั้งแรกในวงการ อะโทมี่ขยายเป็นธุรกิจ global เริ่มจากการเปิดสาขาต่างประเทศที่อเมริกาในปี สองพันสิบ ตามด้วยเอเชียอเมริกาใต้ โอเชียเนีย ยุโรป และประเทศอื่นๆ รวม ยี่สิบหก ประเทศ โดยมีสมาชิกทั่วโลกกว่า สิบหก ล้านคน ในปี สองพันยี่สิบสาม อะโทมี่ได้เปิดสาขาในสหภาพยุโรป และกำลังวางแผนขยายธุรกิจไปทั่วโลก โดยเน้นไปที่แอฟริกา อเมริกากลาง อเมริกาใต้ และประเทศเกิดใหม่ และเรายังมีกลยุทธ์ จี เอส จี เอส Global Sourcing Global Sales ที่เป็นการจัดหาสินค้าดีราคาถูกจากทั่วโลก เพื่อทำการกระจายสินค้าผ่านเครือข่ายการกระจายสินค้าทั่วโลกของอะโทมี่บริษัทบริหารดูแลและสนับสนุนการสัมมนาโดยตรง ซึ่งเป็นระบบสู่ความสำเร็จที่เป็นพลังการเติบโตของอะโทมี่โดยเฉพาะ ทำให้ไม่ว่าใครก็สามารถประสบความสำเร็จได้ โดยไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถส่วนตัวหรือสายงาน งานสัมมนาสู่ความสำเร็จที่เสนอวิสัยทัศน์ของอะโทมี่ให้กับสมาชิกทั่วโลก ด้วยการส่งต่อข้อมูลทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ ผ่านระบบออกอากาศที่ล้ำสมัย เรานำเสนอวิสัยทัศน์ของระบบสู่ความสำเร็จระดับโลก ที่อยู่เหนือกาลเวลาและสถานที่ ผ่านการผสมผสานระหว่างธุรกิจและวัฒนธรรม นอกจากนี้เรากำลังดำเนินโปรเจกต์ X เพื่อส่งเสริมผู้นำระดับโลก และเสริมสร้างความสามารถของสมาชิกที่กำลังทำธุรกิจอยู่ทั่วทุกมุมโลก พร้อมทั้งสนับสนุนการทำธุรกิจทั่วโลกอย่างเต็มที่ เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและราคาย่อมเยา เราให้การสนับสนุนสุดความสามารถผ่านนโยบายการจ่ายค่าสินค้าด้วยเงินสดทันทีที่ได้รับของภายในหนึ่งสัปดาห์ การสนับสนุนเงินทุนไร้ดอกเบี้ย และระบบตรวจสอบคุณภาพสินค้า เพื่อสร้างวัฒนธรรมการเติบโตร่วมกัน และวัฏจักรแห่งคุณงามความดี อะโทมี่มุ่งมั่นที่จะลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในทุกๆกิจกรรมทางธุรกิจ และกำลังดำเนินนโยบายต่างๆ เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ในการเป็นบริษัทชั้นนำระดับโลกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่น การนำเข้าคู่มือผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพื่อการใช้พลาสติกเป็นศูนย์ และใช้บรรจุภัณฑ์อัจฉริยะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การแบ่งปันนั้นคือความรับผิดชอบของทุกธุรกิจ ผลจากการบริจาคอย่างต่อเนื่องของอะโทมี่ในทุกๆปีทำให้ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาอะโทมี่ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในอุตสาหกรรมจัดจำหน่าย ที่มีอัตราการบริจาคต่อยอดขายสูงที่สุด ในบรรดากลุ่มบริษัทชั้นนำ ห้าร้อย แห่งในประเทศเกาหลีใต้ ได้รับรางวัลและการรับรองจากรัฐบาลมากมาย เช่น รางวัลการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการเพื่อความยั่งยืน และรางวัล Good Corner Award of Korea รางวัลบริษัทที่เป็นมิตรกับครอบครัว รวมถึงรางวัลบริษัทที่น่าทำงานที่สุดในเกาหลี เพื่อให้คนในสังคมได้มีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทางบริษัทผู้บริหารพนักงาน บริษัทคู่ค้าและสมาชิกทุกคน ร่วมมือกันทำกิจกรรมแบ่งปันช่วยเหลือสังคมอยู่เสมอ Global ทุกสาขาจะรวมใจเป็นหนึ่งไม่ว่าจะทั้งในและต่างประเทศ เราจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือในทุกพื้นที่ เพื่อแบ่งปันรอยยิ้มและสร้างความสุขไปด้วยกัน ธุรกิจที่ยึดมั่นในกฎระเบียบ และสร้างวัฒนธรรมใหม่ในการกระจายสินค้า ธุรกิจที่กำลังก้าวสู่สากล และได้รับความเชื่อถือจากคนทั่วโลก ธุรกิจที่ไม่ได้มุ่งเน้นเพียงแค่สร้างความประทับใจเท่านั้น แต่เราฝันให้ลูกค้าทุกคนประสบความสำเร็จ ธุรกิจที่ยึดมั่นในจิตวิญญาณ เราคืออะโทมี่ที่ภาคภูมิใจ
อ่าเป็นยังไงคะชมแล้วรีบอยากจะดาวน์โหลดแอปกันเลยใช่ไหมคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดาวน์โหลดนะคะ ฟังวิดีโออาน่าให้จบก่อนนะคะว่าวิธีที่เราจะเอาเงินออกจาก Atomy Platform ยังไงบ้างนะคะ การสมัครก็ง่ายๆค่ะ แค่ดาวน์โหลดแอป Atomy นะคะ แล้วซื้อสินค้าปีละ หนึ่ง ชิ้น ปีละ หนึ่ง ชิ้นนะคะ ก็สามารถที่จะเป็นสมาชิกของ Atomy ได้ค่ะ ตลอดชีวิตนะคะ ปีละ หนึ่ง ชิ้นนะคะ อาน่าเชื่อว่าท่านจะไม่ซื้อแค่ปีละ หนึ่ง ชิ้นเนาะท่านจะต้องจิ้มจิ้มหลายชิ้นเลยนะคะ เพราะว่าเขาเขามีของที่เราจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าช็อปใน Atomy ยังไงถึงจะได้ cashback นะคะ โอเคอันนี้ก็เป็นเกณฑ์ของการที่เขาให้ cashback นะคะ อันนี้เขาจะเรียกว่า general commission นะคะ มันก็จะมีวิธีของมันนะคะ มันจะมีtrick นิดนึงนะคะ ที่เราจะได้ cashback นะคะ ก็ประมาณว่าถ้าท่านสมัครสมาชิกนะคะ ก็จะมีคะแนน พี วี นะคะ ตั้งแต่ หมื่น คะแนนขึ้นไปนะคะ หมื่น คะแนนก็ประมาณ ซื้อสินค้าแค่ประมาณ น่าจะ ห้าสิบ ห้าสิบ เหรียญนะคะ ห้าสิบ เหรียญขึ้นไปนะ เราก็จะสามารถที่จะได้สะสมแต้มแล้วก็ได้ cashback แล้วนะคะ ก็อยู่ที่ตั้งแต่ เจ็ดร้อย ขึ้นไปนะคะ เจ็ด เจ็ดร้อย บาทเมืองไทยนะคะ แต่ว่าประมาณ ยี่สิบ เหรียญที่นี่ใช่ไหมคะ ก็คือถ้าเราสะสมยอดนะคะ เราสะสมยอดสั่งสินค้านะคะ สมมติว่าเราสมัครนะคะ สั่งสินค้านะคะ มียอดสะสมตั้งแต่ หมื่น พี วี ขึ้นไปนะคะ แล้วทุกครั้งนะคะที่เราครบประมาณ เก้าร้อย เหรียญนะคะ เก้าร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ย จะได้ เจ็ดร้อย บาทนะคะ เจ็ดร้อย บาทก็ประมาณ ยี่สิบ เหรียญนะคะ เราสะสมยอดครบ สามแสน ถึง เจ็ดแสน คะแนน เราก็จะได้ cash back ทุก เก้าร้อย เหรียญจะได้ cash back สองพัน ใช่ไหมคะ ถ้าเรามียอดสะสม เจ็ดแสน คะแนนจนถึงล้านห้านะคะ ก็สะสมไปเรื่อยๆน่ะไม่มีวันหมดอายุ สี่พัน บาทต่อวันนะคะ ก็คูณเอาเองแล้วกันอันนั้นก็เพราะว่า rate เงิน ยู เอส กับ rate เงินไทยมันมันบางทีก็ สามสิบห้า อันน่าไม่แน่ใจแล้วคิดไม่ทันละโอเค ตามนี้ก็แล้วกันแล้วค่อยมาลงรายละเอียดนะคะ เอาเป็นว่าเราได้ cash back คืนนะคะ จากการช้อปปิ้งใน Atomy Online Shopping Mall อยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์อะเอาเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะเพราะบางทีมันอยู่ที่ rate เงินแต่ก็เยอะกว่า ที่อื่นเนาะ <laughs> แต่ทีนี้ไม่ต้องตกใจยอดนะคะ ยอด พี วี เนี่ย มันไม่ใช่ยอดของเราคนเดียวนะคะ ยอดที่เราแนะนำเพื่อนให้มาเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อนะคะ ให้มาซื้อที่ Atomy Platform นะคะ เราก็จะได้ reward จากยอดของเพื่อนเราด้วยนะคะ Atomy เขาก็ให้ยอดนั้นนะคะ เราก็จะมีรหัสแนะนำนะคะ เวลาเพื่อนเราสมัครนะคะ เขาก็จะใส่รหัสของเราแล้วเวลาเขาช้อปปิ้งนะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็นยอดสะสมคะแนนของเรานะคะ เราก็จะได้ค่าโบนัสนะคะ เราก็จะได้เงิน cash back เพิ่มขึ้นมาอีกหลายหลายทางนะคะ ถ้าเราแนะนำเพื่อนของเราให้มาช้อปปิ้งที่นี่นะคะ ให้มาช้อปปิ้งเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อที่นี่นะคะ เราก็จะได้ยอดจากเพื่อนของเราด้วยนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดว่าเราแนะนำให้เพื่อนไปซื้อของที่ Costco ที่ที่ Costco หรือที่ห้างอื่นๆ เราจะได้ reward bonus เพียงแค่ว่า thank you for shopping with us ใช่ไหมคะ โอเค ก็คิดเอาเองก็แล้วกัน ไปต่อค่ะ วิธีจ่าย cashback ของเขาก็คือ เขาจะจ่ายทุกวันอังคารนะคะ ถ้าเกิดว่ายอดสะสมคะแนนของเราครบ เก้าร้อย เหรียญนะคะ ครบ เก้าร้อย เหรียญเนี่ย เราจะได้เงินนะคะ cash back ทุกวันอังคารค่ะ ถ้ามีครบ เก้าร้อย เหรียญหลายครั้งหลายครั้งต่อวันเราก็จะได้หลายรอบนะคะ ก็ลองดูนะคะ ลองคิดดูบางคนก็ทำเป็นอาชีพทำเป็นธุรกิจจริงจังเลยนะคะ เขาก็สามารถที่จะเกษียณ retire ไปเลยนะคะ จากงานประจำไปได้เลยนะคะ ก็สามารถที่จะทำเป็น big business ได้ อันนี้ก็เป็นแค่คร่าวๆนะคะ ท่านก็คิดเอาเองก็แล้วกันนะว่าจะไปช็อปที่ไหนทีเนี้ยช็อปที่อื่นไม่ได้ตังค์คืนช็อปที่นี่ได้ cash back นะคะ อันนี้ก็เป็นแค่เบื้องต้นนะคะ basic นะคะ อันนี้ก็เป็นแค่เบื้องต้นนะคะ แต่ทีนี้นะคะ ถ้าคนที่จริงจัง อยากจะทำเป็นธุรกิจเป็น big business นะคะ เขาก็มี Mastership Bonus และอีกมากมายนะคะ แต่อาน่ากลัวว่าท่านจะมึนนะคะ ตอนนี้นะคะให้รีบไปดาวน์โหลดแอป แล้วก็รีบให้เพื่อนๆดาวน์โหลดแอปนะคะ แล้วก็ช็อปได้นะคะ จะได้เริ่มมีเงิน cash back นะคะ เป็น passive income ค่าขนมให้ลูกให้หลานของเราเนาะโอเคค่ะ แล้วอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่อาน่าจะมาโพสต์ให้ฟังนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.